สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพามา ชมร้านนะคะ ร้านกาแฟหลังบ้านค่ะร้านกาแฟหลังบ้านค่ะแต่วิวไม่หลังบ้านนะคะวิวสวยมากค่ะสามารถ แวะเข้ามาได้เลยนะคะร้านอยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งนะคะตำบลคลองหลาค่ะ วิวสวยมากค่ะ แวะกันมาเอาได้เลยนะคะแวะเข้ากันมาได้เลยนะ